ที่รักจ๋าผมคิดถึงคุณจังเลย
เอาถ้าอย่างนั้นก็มาหาฉันบ่อยๆสิคะ
จ้าเดี๋ยวฉันจะไปนะต้องขอเดินทางก่อนนะอีกไม่นานเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะขอนั่งรถไฟกลับบ้านนอกก่อนนะ
อดัมคุณนั่นเองอะ
โอ้ที่รักในที่สุดฉันก็ได้เจอเธออีกครั้งพิงกี้
อะไรกันอดัมคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อะไรกันเล่าก็ผมตัดสินใจแล้วอ่ะ
เฮ้ยทะเลาะกันอีกแล้วเหรอพ่อคะแม่คะอย่าทะเลาะกันเลยนะเฮ้ยพอกันทีฉันหมดความอดทนแล้วนะ
พ่อกับแม่กำลังทะเลาะกันอยู่นะยังไงแกก็อย่าเข้ามายุ่งจะได้ไหม
<laughs> อะไรกันอ่ะ อร่อยจัง <laughs> ดีจังเลยที่ได้กินข้าวเช้า
แอชลีย์แกมายืนขวางทางพ่อทำไมเนี่ย ฮัลโหล จ้าเดี๋ยวโทรกลับ ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ
พ่อคะเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนก่อนนะ
ไปก็ไปไม่ต้องมาพูดกับฉันจะได้ไหมอารมณ์ไม่ดีเว้ย ตายสิแล้วใครจะล้างจานล่ะเนี่ย ที่รักจ๋าผมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ
ทำไมถึงไม่มาเยี่ยมฉันเลยล่ะคะ
เดี๋ยวฉันไปจ้ะ
โอเคแล้วเจอกันนะคะ
หัวใจฉันเรียกร้องฉันอยากจะไปหาเธอเร็วๆจังเลย
อ้าวนี่เธอมาสายอีกแล้วเหรอฮะ
เชิญนั่งเลย
ขอโทษค่ะ
เปิดหนังสือ ยังไงก็มาตอบโจทย์หน้าห้องเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยวันนี้เรียนหนักเป็นบ้าเลย พ่อคะกลับมาแล้ว พ่อแม่คะ อยู่ไหนอะ แปลกจังเฮ้ยเจ้าเหมียวเห็นพ่อไหม
เดี๋ยวเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วจ้าเพงกี้จ๋า อ๋อที่นี่หรือเปล่าอะ
อดัมคนนั้นเอง
ว้าวเพงกี้เธอนี่สวยกว่าในรูปอีกนะเนี่ย
อ๋อคุณเองก็เหมือนกัน
เราจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมแน่ๆเลยล่ะเพงกี้
วันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตฉันแน่ๆ
ใช่แล้วอ่ะฉันดูเป็นไงจ๊ะ
หล่อมากเลยค่ะ
เราไปแต่งงานด้วยกันเถอะนะจ๊ะผมจะรักคุณตลอดไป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 
<laughs> คุณนี่เล่นมุกตลอดเลยนะฉันเองก็สัญญาเหมือนกันค่ะอดัม <laughs> เราจะได้ไปฮันนีมูนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะย้ายไปสู่บ้านใหม่ของคุณ ที่นี่แหละจ้ะเมืองอวตาร นี่ลูกนี่ก็คือแม่ใหม่ของแกนะ
ฮะแม่ใหม่เหรอหมายความว่าไงอะอ้าวสวัสดีจ้ะ <laughs> ฉันคือแม่ใหม่ของเธอเรียกแม่สิหนู
ดีแล้วล่ะที่คุณย้ายเข้ามาในบ้านของเรา ทำตัวตามสบายเลยนะจ๊ะ
อ๋อขอบคุณมากนะคะอดัม เอาละได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว ไม่นะหน้าตาฉันเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลยอะ ถ้างั้นไปช้อปปิ้งหน่อยดีกว่า อ๋อ <laughs> ทำอาหารแสนอร่อยอดัมจะได้ดีใจยังไงล่ะ ไม่ทราบว่าอยากจะรับอะไรดีคะ เอาอะไรก็ได้อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยหมดทุกอย่างเหมาหมดไปเลยดีไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขออันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ด้วย เอาไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ ซื้อของมาเยอะเลยนะเนี่ยเรา <laughs> ดีจังเอ้าสวัสดีจ้ะหนูหิวข้าวหรือเปล่าจ๊ะให้ฉันทำอะไรให้กินไหมอะไรคะ คุณจะทำกับข้าวให้หนูเหรอ ว้าวนี่มันของโปรดของหนูเลยนี่นะว้าวอร่อยจังใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะ อ๋อ จะตั้งใจทำงานนะ เฮ้ยคือฉันน่ะเอานมรสสตรอเบอรี่มาให้เธอนะจ๊ะเอ้ารู้ได้ยังไงว่าหนูชอบอันเนี้ย ขอบคุณนะคะ อ๋อ วันนี้เหนื่อยไหมจ๊ะเอาล่ะได้เวลานอนแล้วนะแอชลีย์ไว้เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ ฝันดีนะ อ้าวลืมจัดตารางสอนได้ยังไงอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำให้กันแล้วกันนะ อดัมนี่คุณหายไปไหนของคุณเนี่ย สงสัยจะทำงานหนักอีกแล้วเหรอมั้งอดัมทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์เลยล่ะ ใครโทรมาเหรอคะที่รัก
ไม่ต้องไปสนใจหรอกเมียที่บ้านแม่แต่จะว่าไปแล้วชุดเนี่ยเข้ากับเธอมากเลยนะ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะ ยังไงก็อย่าลืมนะจ๊ะไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันค่ะ
พิงกี้ฉันกลับมาแล้ว
อดัมนี่คุณหายหัวไปไหนเนี่ยฉันตามหาคุณทั้งคืนเลยนะ
ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
อดัมทำไมทำแบบนี้ แอชลีย์หนูทำได้แน่นอนฉันเชื่อในตัวเธอจ้า โอเคไปเลยสู้ๆนะ อ้าวแอชลีย์สวัสดีจ้ะพร้อมจะโชว์หรือยังเริ่มเลยนะ เก่งมากอ้าวกระโดดเลยดีมากจ้ะ โอ้โห เธอเนี่ยมีพรสวรรค์จริงๆนะอ๋อแอชลีย์หนูทำได้ ขอบคุณค่ะ
ไคเล่ฉันรักเธอจังเลยเธอย้ายมาอยู่กับฉันมา
อะไรเนี่ยอดัมนี่คุณพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้านอย่างนั้นเหรอคุณจะมาหักหลังฉันแบบนี้ไม่ได้นะอดัมที่นี่มันบ้านของฉันเธอเป็นใครกันนะฮะ
นี่คุณน่ารำคาญเกินไปแล้วนะทำไมถึงไม่กลับบ้านนอกไปซะ
ได้ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะแม่เลี้ยงอย่าทิ้งหนูไปสิคะไว้เจอกันนะฉันคงอยู่ได้แค่นี้แหละ ไม่ พ่อทำอะไรลงไปเนี่ย
เฮ้ยแกจะร้องไห้อะไรนักหนาถ้าอยากไปอยู่กับมันแล้วก็ไปเลยไป
ใช่คือพอดีฉันได้สามีใหม่แล้วอ่ะฮะต่อไปเนี้ยเธอเรียกฉันว่าคุณนายกันแล้วกันนะสวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรให้กินบ้างนี่เธอเห็นฉันเป็นคนรับใช้หรือไงอะไปทำความสะอาดบ้านไป ฮัลโหลเมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ <laughs> ใช่แล้ว เบื่อจังเลยอะโทรหาเพื่อนหน่อยดีกว่าฮัลโหลแกเหรออ่าฮะใช่ เหม็นจังเลยอะ ทำไมเธอไม่ยอมทำความสะอาดอะฮะ ฉันทนไม่ไหวเลยนะ เร็วเข้าทำความสะอาดเลยหนูเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนอะยังไงก็เร็วๆเข้านะเข้าใจไหมไม่งั้นฉันจะฟ้องพ่อเธอทำไมเรื่องแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นกับเราด้วย อ้าวสวัสดีนี่เธอทำอะไรอยู่อ่ะฉันขอร้องเพลงหน่อยนะ นี่ทำไมคุณจะต้องมาร้องเพลงที่นี่ด้วยนี่มันห้องของหนูนะออกไปซะ อะไร นี่มันบ้านของฉันห้องไหนมันก็เป็นห้องของฉันเธอนั่นแหละออกไปโอ๊ย แบบนี้เราคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องไปตามหาคุณแม่เลี้ยงคนนั้น คุณแม่คะช่วยหนูด้วย
อ๋อแอชลี่มีอะไรเหรอ
หนูทนกับแม่เลี้ยงไม่ไหวแล้วอะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นมาที่บ้านฉันสิ
โอเคค่ะน่าสงสารจังเลยอะถ้าอย่างนั้นเราจะต้องไปรับเขาแล้วเหรอ เพราะไม่เคยสนใจใครเลยนอกจากตัวเองหนูจะไม่อยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว เอาล่ะฉันจะต้องเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น ฮะ รถไฟมาแล้วไปเลยไปที่โลกของ Toca Boca สวัสดีจ้าแอชลีย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่นะ ฉันขอตัวไปเที่ยวก่อนนะ ไว้เจอกันนะจ๊ะ เฮ้ยแล้วเอมิลี่อะ เธอก็ดูแลไปสิ หนูอยากไปกับแม่ ไม่อยู่บ้านเนี่ยแหละ โถอะไรกันคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยตื่นเต้น อ้าวสวัสดีจ้า เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วนะคะ ใช่แล้ว
เอาละแมรี่เชิญเลยนะ โอ้นี่เธอมีลูกสาวเหรอ
ใช่แล้วมีลูกสาวแล้วก็มีแม่ด้วย
<laughs> ลูกฉันก็พูดจาไร้สาระแบบนี้แหละ เอออย่างนั้นแหละ ใช่แล้วเชิญกินได้เลยจ้ะ
นี่ดูสิพ่อแม่ลูกเห็นปะ
ฮะนี่คนบอกว่าคุณเลิกกับเมียแล้วเนี่ยพอกันดี
ให้สมน้ำหน้า
นี่ยายเอมิลี่ไปเลยนะ
อะไรคะพ่อ
แกเนี่ยนะไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะ ไปอยู่นี่ซะ
พ่อทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะ
อ้าวอยากกินอะไรลูก
กินกล้วย
ดีจัง อร่อยเนาะ
ใช่แล้ว ฮ่าไม่มีใครรักเราเลย โถ่เอ้ยทำไงดีเนี่ย พ่อคะ ฮะ เจ๊เป็นใครอ่ะ
ฉันอยู่ที่นี่เธอแหละเป็นใครอ่ะ
นี่มันบ้านของหนูนะ ออกไปซะ
นี่แกกลับมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
อะไรคะลูกสาวก็เหรอ
เปล่าซะหน่อยอ่ะมันเข้ามาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
พ่อหนูหิวอ่ะ
หิวก็ไปกินที่อื่นสิฉันไม่รู้จักแก
เมื่อไหร่แม่จะกลับมา
โอ้ ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว อะอะไรยายเอมิลี่เนี่ย ฉันกำลังยุ่งอยู่ มีลูกเนี่ยน่าเบื่อจังเลยนะ ใช่แล้วป่ะนอนกันได้แล้วล่ะค่ะ
แม่อยู่ไหนอะ ไม่มีใคร รักเราเลยที่เนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็ แม่คะใครมา เอมิลี่เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอคือ ฉันหนีออกมาเนี่ย
เธอหนีออกมาอย่างนั้นเหรอ
คุณพ่อคุณแม่ไม่สนใจหนูอีกต่อไปแล้ว
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็มาอยู่กับฉันแล้วกันนะ นี่อ่ะนอนที่นี่นะ เอาละฝันดีนะจ๊ะลูกรัก
ฮะโอเคเอมิลี่ นี่เธอไปเล่นกันมา เกือบแล้ว นี่ไงยับ เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยหนูขอโทษนะคะหนูไม่รู้ตัวเลยว่าหนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
นี่เธอโอเคโอเคเชิญออกไปได้เลยนะ เด็กคนคุณดูแลเด็กคนนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่เธอออกไปได้ยังไง
มอลลี่ทำไมเธอทำแบบเนี้ย ฉันเปล่านะ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็อยู่นี่ไปเลยนะ เอาล่ะสำหรับเราสองคนออกไปช้อปปิ้งกันดีกว่านะลูกนะ เอาล่ะอยากจะเลือกอะไรก็เลือกได้เลย
เอานี้แล้วกัน ให้ <laughs> สัญญาไปเลย
ใช่แล้วอ่ะเอานี้ด้วยนะ อ๋อเขายังเชื่อ เฮ้ย ฮะเกิดอะไรขึ้น ไม่นะใหญ่นั่น เอมาลี่นี่เธอทำอะไรลงไปนะ
เปล่านะหนูไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
แกไม่ได้ทำอะไรล่ะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ให้สมน้ำหน้า
ห้ามกลับมาที่นี่เอก
พ่อ เปิดประตูให้หนูหน่อย
นี่เธอกลับมาที่นี่ทำไมอะเนี่ยฮะ
พ่อจ๋า
นี่แกกลับมาทำไมอะ
คือหนูไม่มีที่ไปแล้ว
อ้าวคุณมาแล้วเหรอ
พ่อคะหนูหิวขอไปหาอะไรกินก่อนนะ
ฮะสมัยไรกันแล้วออกไปไกลๆเลยที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ
โธ่ไม่มีใครต้อนรับเราเลย
หอเกิดอะไรขึ้นจ๊ะหนู อ่ะอยู่ที่นี่ก่อนนะ นี่จ้ะกินอะไรสักหน่อยนะ
หนูโอเคแล้วล่ะค่ะ
เธอน่าสงสารจังเลยอ่ะ อ้าวสวัสดีจ้า เธอชื่ออะไรนะ
เอมิลี่ค่ะเราจะไปที่ไหน
ที่นี่ก็คือบ้านเด็กกำพร้านะ เข้ามาอีกคนแล้วเหรอเนี่ย อาเชิญเลย
ทำไมทุกคนถึงไม่อยากให้ฉันอยู่
อ้าวหวัดดีฉันชื่อมาร์ติน
หวัดดีฉันชื่อเอมิลี่ ขอเล่นหน่อยได้เปล่า เฮ้ยสนุกจัง
ว้าวเธอเล่นดนตรีได้ร้องเพลงก็ได้เหรอเนี่ย นี่ฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าห้ามทำอะไรเสียงดัง ไปนอนเลย ฉันมารับเด็กแล้วล่ะค่ะ ตื่นได้แล้วมาเต้น
อ๋อคุณพ่อคุณแม่คนใหม่สวัสดีฮะ เอมิลี่ ฉันทิ้งอันนี้ไว้ให้เธอนะ
โอ้โหมาตินเธอนี่เป็นเด็กดีเหลือเกินนะ
ฮะหน้าของฉันเหรอ ว้าวมาตินดีจังเลย เอาล่ะไว้เจอกันนะ เอมิลี่ กลับเข้าไปข้างใน แต่ว่าหนูอยากจะไปหามาตินน่ะ
ไม่เธอยังเป็นเด็กอยู่จะไปไหนไม่ได้นะ
โธ่แต่ว่าหนูอยากจะเป็นนักร้องอะ
เป็นนักร้องอะไรของแกแกไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก หวัดดีอ้าวเธอร้องเพลงเหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปอยู่กับฉันไหม นี่จ้ะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะเอมิลี่ เอาละทำความสะอาดกีตาร์ของเธอก่อน ทีนี้ก็ตามฉันมาจ้ะ นี่ไง ฮะ ที่นี่ที่ไหนอะที่นี่ก็คือเวทีคอนเสิร์ตยังไงเลยจ้าเชิญได้เลย อ้าวเอมิลี่เสียงของเธอไพเราะจังเลยฮะให้ขอบคุณมากค่ะ เอาเลยจ้ามาเริ่มกันเลยดีไหม ได้เลยค่ะ แต่ว่า ฉันจะไปรู้ได้ยังไง หออะไรกันเนี่ยนี่มันลูกสาวแม่นี่นะ ไม่ฉันต้องไปหาลูกสาวฉันแล้ว
ว้าวผู้ชนะได้แก่เอมิลี่
ฮะจริงเหรอ ใช่แล้วยินดีด้วยนะอ้าวเอมิลี่คุณคือใครอ่ะ ก็ฉันเป็นแม่เธอยังไงเลยจำไม่ได้เหรอไม่ใช่ค่ะคุณเนี่ยทิ้งหนูไปแล้วหนูมีแม่ใหม่แล้วล่ะค่ะขอบคุณนะคะแม่ อย่าได้เจอกันอีกเลยนะคะ
ฮะอะไรกันเอมิลี่ เฮ้ยเอมิลี่แกอยู่ไหนอะ ฉันน่ะเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเลย ฉันทิ้งลูกตัวเองลงคอได้ยังไง เอมิลี่พ่อขอโทษนะ นี่ได้โปรดให้โอกาสพ่อเถอะนะ
ฮะคุณเป็นใครอ่ะ
ฉันคือพ่อของเธอไง
ฮะพ่อเหรอ
เอมิลี่ฉันขอโทษนะยกโทษให้ฉันด้วย
หนูไม่อยากจะคุยกับพ่อหรือใครทั้งนั้นน่ะ
เออใครเหรอ
คือคนที่หนูเคยรู้จักนะคะ